มืดฟ้ามัวดินอึกกระทึกคึกโครมมาเลยทีเดียวไม่ธรรมดาแล้วแต่ที่แน่ๆดูไกลๆหัวไวๆตอนนี้ท่านที่เชียร์ผู้พิภพตินาคาถือว่าไม่ธรรมดาแล้วเริ่มขยับก่อนเริ่มขยับก่อนมานิดๆเริ่มขยับไปไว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 ในขุนราชเริ่มดีจี้เริ่มเบียดจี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 มาติดติดมาท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้สุดขอบสนามมาตอนนี้เจ้าปู่พิภพในรอบน้ำที่ไหนหนังอยู่นิดๆแต่จะไม่ทิ้งห่างนะพวกตรงนี้ขุนราชนาวีเบียดเข้ามาบอกขอว่าจะอยู่เอาละที่เบียดเข้ามาตามตีเข้ามาประมาณสองร้อยก็มันจะเข้าสู่เส้นชัยเดี๋ยวการจะไม่เราตอนนี้บีบบีบบีเข้ามาโค้งอยู่ตรงนี้ยังดูอยู่เนี่ยขุนราชจะหนีตลอดมาว่าเดี๋ยวเราปู่พิภพจะเอาไงเราปู่พิภพจะไปตลอดมาตรงนี้ขุนราชเบียดมาแล้วเบียดมาใส่มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับมาถึงตอนนี้ดูออกบอกได้เพราะตอนนี้เจ้าปู่พยายามฉีกตัวนี้มามาประมาณหนึ่งหลำเรือพยายามฉีกตัวนี้ออกมาก่อนแล้วคุณราชพระนาวีพยายามไล่ประกบกอดคอหอมแก้มไล่ตะคุบไล่ตะคุบจะทันหรือไม่ทันแต่ว่าเจ้าปู่ฉีกตัวนี้ออกมาแล้วฉีกตัวนี้ออกมาอย่าไปตลอดปลอดภัยแล้วไหมเพราะว่าคุณราชนาวีมีกันมาทีเดียวหายใจลงต้นคอเลยทีเดียวเอาละครับเริ่มบีมาเริ่มบีมาคุณราชคุณราชเริ่มบีมาเจ้าปู่ดีเจ้าปู่ดีดีเจ้าปู่ดีมาเจ้าปู่ดีมาคุณราชเริ่มบีแล้วคุณราชบีแล้วและสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
ครับก็ขอบคุณครับพ่อเมือง